ตั้งแต่เซาะมานะครับ วันนี้นะครับ ปะหมู่ใหญ่เหลือเปิ้นนะครับ นี่ครับ เต็มเลยนะครับ แวดจุ่มปวก จุ่มปวกนะครับ นะครับ ดู เห็ดหมดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม Nuylpk นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเข้าป่านะครับ เพื่อเซาะเห็ดนะครับ เป็นหลายวันแล้วครับที่ผมได้เข้ามานะครับ ช่องผมนะครับก็ทำเกี่ยวกับการเข้าป่าหาของป่านะครับ อาหารของคนเหนือนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ก็ทำสถานท่องเที่ยวของตางเหนือนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแบบแนวธรรมชาตินะครับ ไปวัดไปวานะครับ อย่างใดก็ฝากเพื่อนๆ นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญนะครับ กดติดตามนะครับ เหมือนกันนะครับ ครับผม ก่อนจะเข้าป่านะครับ ขออนุญาตเติมพลังกันนะครับ นี่ครับ ข้าวมันปิ้งครับ ของคนเหนือนะครับ นี่ครับ ข้าวมันปิ้งนะครับ นี่ครับ ข้าวมันปิ้งนะครับ ครับ หื้อเจ้าตี้กันนะครับ เจ้าตี้เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ หื้อได้เห็ดนักๆ ครับ หื้อปะเป็นหมู่หลายๆ นะครับ นะครับ ครับผม ขออนุญาตเติมพลังนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเซาะเห็ดด้วยกันครับ ไปครับ นี่นะครับเพื่อน หลังจากที่เฮาบ่ได้ขึ้นมาหลายอาทิตย์นะครับ เป็น 2 ติ๊ดได้อยู่นะครับ เห็ดบานหมดแล้วครับ แล้วก็มีขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ครับ บานหมดแล้วครับ นี่หนึ่งตี้แล้วนะครับ เป็นหมู่เป็นหมู่เลยนะครับ โอ้ ครับ นี่ครับ ไปดูหน้าครับ ไปผ่อนะครับ บานหมดครับ บานเยอะเลยนะครับ บานไปหมด แต่ก็เอาไปตำน้ำพริกครับ เหมาะเลยครับ เห็ดแบบนี้นะครับ เห็ดหล่มนะครับ หอมนะครับ เอาไปตำน้ำพริกนะครับ เหมาะเลยครับ นี่ครับ บานหมดครับ นี่ครับ ปุ้นครับ อันปุ้นยิ่งบานครับ บานแต่งามครับ งามแบบนี้เอานะครับ ครับ บานๆ แบบนี้เราชอบนะครับ เหมาะเลยครับ เหมาะอีหลีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ บานจนงอมเลยครับ เหมาะเลยครับ แบบนี้ครับ เหมาะเลยนะครับ ครับผม ขออนุญาตเก็บนะครับ นะครับ หมู่ที่เราได้กี้นะครับ เหมาะเลยครับ ว้าว เหมาะแท้หนอ นะครับ นี่นะครับ หลังจากผมตี้เฮาได้ขึ้นมา 2 อาทิตย์นะครับ ตี้บ่ได้ขึ้นมาเซาะเห็ดนะครับ เฮามาผ่อกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โหครับ ตั้งแต่เซาะมานะครับ วันนี้นะครับ ปะหมู่ใหญ่เหลือเปิ้นนะครับ นี่ครับ เต็มเลยนะครับ แวดจุ่มปวก จุ่มปวกนะครับ นะครับ ดู เห็ดหมดนะครับ นี่ครับ เห็ดหมดครับ นี่ครับ เรียงไปเลยครับ นี่ครับ เห็ดหล่มหมดเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ มาหมดนะครับ มีหน้าครับ เป็นหมู่เลยนะครับ เหมาะขนาดครับงานนี้ มาวันนี้พลาดเลยนะครับ นี่ครับ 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 กำลังแตงออกมาก็มีนะครับ ออกดินมาใหม่แล้วครับ นี่ครับ หน้าครับ เยอะมากครับ นี่ครับ แม่นหมดเลยครับ หมู่เดียวนะครับ อยู่ใกล้กันหมดเลยนะครับ นี่ครับ ว้าว นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นจีกำลังออกก็มีนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ เยอะขนาดครับ นี่ครับ หมู่เดียวกันเลยนะครับ ออกแวดเลยนะครับ นี่ครับ อย่างให้เพื่อนดูครับ นี่ครับ เป็นหมู่เลยนะครับ เห็ดหมดเลยนะครับ ก้าตี้นี้ตี้เดียวนะครับ ปอแกงได้เป็นหม้อเลยครับ นี่ครับ เห็ดหมดเลยครับ ตั้งแต่เซาะมาวันนี้ครับ ปะหมู่แรกนะครับ นี่ครับ แม่นหมดเลยครับ เห็ดครับ นี่ครับ โอ้โห ขอบคุณเจ้าตี้เจ้าดินเจ้าป่าเจ้าเขาหลายๆ นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก้าหมู่นี้หมู่เดียวนะครับ โอ้โห ครับ แกงได้เป็นถ้วยเลยครับวันนี้ ก้าหมู่เดียวนะครับ อันนี้ขนาดเฮาบ่ได้ไปตี้ไหนไกลแต่นะครับ กำลังเข้ามาได้สักกำนะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นด้วยกันครับ ว่าวันนี้เฮาจะได้นักครับ เพราะผมได้มาเป็น 2 อาทิตย์แล้วครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ สุดยอดครับ บ่เกยเต็ดเลยครับวันนี้ โอ้โห ไปครับ นี่นะครับเพื่อน หลังจากที่เราเดินไปนะครับ ปะเห็ดเป็นจีนะครับ เป็นหมู่แล้วนะครับ กำลังเริ่มออกนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วก็อากาศเริ่มหนาวขึ้นนะครับ นี่ครับ เหมาะขนาดครับ ไปครับ นี่ครับ นี่เห็ดหล่มนะครับ เห็ดหล่ม เห็ดหล่ม ครับ นี่มาครับ เห็ดหล่มครับ เห็ดหล่ม วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้เห็ดไปนักไปน้อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่มีใครขึ้นมานะครับ ผมขึ้นมาคนเดียวนะครับ จะมาลองดูว่าลองผ่อครับ ว่าวันนี้จะได้เห็ดก่อครับ นี่ครับ นี่สงสัยออกสักประมาณ 3 วันได้ครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ นี่นะครับ เห็ดที่เราได้มานะครับ นี่ครับ มีผลไม้ที่นะครับ ที่กินได้นะครับ นี่ครับ หน่วยนมแมวครับ นี่ครับ ผลไม้ป่านะครับ รสชาติจะหวานนะครับ นี่ครับ หน่วยนมแมวนะครับ ภาษาเหนือเรียกนะครับ ครับผม ไปต่อครับ จ๊าไปหน้อยนะครับ เสียดายครับ มันจ๊าไปนิดหน่อย แต่ยังดีนะครับ ที่ยังมีจีเฮาเหลืออยู่นะครับ นี่ครับ นี่เน่าแล้วครับ นี่บ่เอานะครับ นะครับ มีจีนะครับ ที่ออกใหม่ก็มีนะครับ หวานแล้วครับ พอได้อยู่ครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ นี่นะครับ เอาปะเรื่อยๆนะครับ พอได้แกงครับวันนี้ พอได้แกง พอได้ครับ ได้แกงแน่นอนครับวันนี้ นี่ครับ มันตึงได้แกงแน่นอน นี่ครับ มันจะได้น้อยนะครับ ได้เยอะกันนะครับ นักกันนะครับ นี่ครับ ว้าว เห็ดหล่มทั้งนั้นนะครับ เห็ดอย่างอื่นบ่ได้เลยนะครับ วันนี้ ได้ก็เห็ดหล่มครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ต้นผักหวานนะครับ โอ้ ถ้าหน้าแล้งนะครับ หน้านี่ครับ เจอกันแน่ครับ ผักหวานครับ ป่าผักหวานเลยนะครับ นะครับ เหมาะนะครับ ป่าผักหวานเต๊กๆครับ ถ้าหน้าผักหวานนี่บ่พลาดนะครับ เพื่อนๆได้รับชมการเก็บผักหวานแน่นอนครับ หลังจากที่ผักหวานนะครับ หับปลานะครับ โอ้ เสียดายครับ คนก็กินครับ แมงก็กินครับ บ่ตันแมงครับวันนี้ นี่ครับ บ่ตันแมงครับ แมงกับมดนะครับ กินครับ ครับผมเก็บไว้เจือออกปีหน้าครับ ใกล้ผักหวานพอดีครับ จับแน่นอนครับ ไปครับ นี่ครับ ปอได้อยู่ครับ เห็ดออกตางเดินนะครับ ตางเตียวนะครับ ปอได้เลย หวานครับ เพื่อน ก่อนจะปิ๊กบ้านครับ แข้งขาอ่อนครับ ทางบ้านผมนะครับ ปลูกต้นปูเป้งนะครับ มีนักนะครับ ปะสุดตางเลยนะครับ อย่างใดก็ขอฟั่นกินสักหน่อยครับ ก่อนกลับบ้านครับ นะครับ ปูเป้งที่เราได้มาครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ปะกันคลิปหน้าครับ ก่อนจะปิ๊กบ้านก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน การทำคลิปหน้านะครับ นี่ครับ เห็ดครับ ครับผม วันนี้ขอจบที่ครับ บ๊ายบายครับ